เปิดสภาวันแรกประชุมวันแรกวันที่สามพฤศจิกายน สภาล่มเลย เสียงออองค์ประชุมไม่ครบ ตรงนี้หนังสือพิมพ์ลงเหมือนกันหมดทุกฉบับ เรื่ององค์ไม่ครบ แต่ไม่มีใครพูดถึงแก่นของเรื่อง เพื่อที่จะให้ประชาชนเข้าใจถึงเหตุการณ์ว่า นี่คือการเมือง ระบบเผด็จการที่มันกำลังกินตัวเอง ทำให้การบริหารรัฐไม่มีประสิทธิภาพ และผลเลวร้ายจะตกไปอยู่ที่ประชาชน และไม่สามารถจะแก้ด้วยการเอาประยุทธ์ออกได้ แล้วภายในพรรคพลังประชารัฐก็ขัดแย้งกันเอง ระหว่างสายป้อมกับสายประยุทธ์ และวันนี้บอกท่านเลยนะครับไม่มีทางจบแล้ว และสัญญาณ สภาไม่ ไม่ครบองค์ประชุมมีการนับองค์ประชุมเมื่อวันที่สามนี่แหละครับ เป็นสัญญาณที่บอกให้เห็นชัดเจนแล้วว่า ประยุทธ์เจ๊ง นี่เป็นผลจากความขัดแย้งภายในจริงๆ ท่านมาดูนะครับ หนังสือพิมพ์แต่ละฉบับเอาเริ่มต้นจากนี้ ข่าวตรงกันหมดนะฮะ โพสต์ทูเดย์บอกเปิดสภาวันแรกล่มไม่เป็นท่าสุชาติชิงปิดประชุมหนี เดี๋ยวผมให้ท่านดูหัวข่าว แต่ละฉบับนะครับ ประชุมสภาวันแรกก็ล่มเสียแล้วระหว่างพิจารณาร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองพยาน วิปรัฐบาลโวยแหลก พรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลไม่แสดงตน ทั้งที่อยู่ในห้องประชุม อ๋อแน่นอนครับ เป็นที่สรุปกันแล้วว่าองค์ประชุมเป็นของรัฐบาลเพราะนี่คือระบบสภา แบบเวสต์มินสเตอร์แบบอังกฤษนั่นหมายความว่ารัฐบาลต้องคุมเสียงข้างมากได้ มันไม่ใช่ระบบประธานาธิบดีนี่จะได้ไม่ต้องไปแคร์เรื่องเสียงมากเสียงน้อยในสภา ถ้าเป็นอย่างอเมริกาไม่เกี่ยว นะครับเขาแยกบริหารเลยบริหารก็เลือกประธานาธิบดีโดยตรงแต่ของเรานี่ใช้ระบบเสียงข้างมากดังนั้นตัวรัฐบาลนั่นแหละจะต้องกุมเสียง ถ้ากุมไม่ได้ก็อยู่ไม่ได้ครับ แล้ววันนี้ก็จะมีการโต้แย้งกันอย่างนี้ผม ผมเอาเรื่องนี้มาดูเพื่อจะให้ดูหนังสือพิมพ์แต่ละอันว่าเขาไม่ได้พูดความจริง และเป็นสิ่งที่เราจะต้องมองให้ทะลุข่าวนี้ เอา Voice ที วี บอกสภาล่มประเดิม เปิด เปิดสมัยวันแรกเพื่อไทยตะเพิด รัฐบาลไม่รักษาองค์ประชุมอ่าอันนี้ตรงหน่อย ของ Voice ที วี ตรง นะครับ ไทยโพสต์นี่ สภาล่ม ประเดิมประชุมนัดแรกฝ่ายค้านแถลงประจานสสรัฐบาลอาตรง ไทยรัฐ งามหน้าสภาล่ม ประชุมนัดแรกต้องสั่งปิดรัฐบาลฝ่ายค้านโทษกันวุ่นตรงแต่ไม่ลึก ไม่บอกความจริงว่าเพราะอะไร คมชัดลึกบอกประชุมสภาวันแรกล่มไม่เป็นท่าโทษฝ่ายค้านไม่เข้าสภาไปโทษเขาทำไมอ่ะ อันนี้ไอ้นี่เป๋เอียง คุณเป็นฝ่ายรัฐบาลคุณมีหน้าที่ต้องระดมคนเข้ามาแล้วทำไมทำไมไม่บอกต่อล่ะคมชัดลึกว่าไอ้ที่ เอ่อ ฝ่ายรัฐบาลไม่เข้าสภามาเพราะอะไร เขาเริ่มดัดหลังกันแล้ว นี่คือการส่งสัญญาณดัดหลังประยุทธ์แล้วครับ ต้องต้องต้องอ่านให้เห็นตรงนี้ กรุงเทพธุรกิจ นี่เปิดเงินเดือนสวัสดิการสส บนภาษีไอ้นี่ละเป๋ละอันนี้ละเป๋ละ ของกรุงเทพธุรกิจก็คือผู้เอ่อของเนชั่นนะ เปิดเงินเดือนสวัสดิการสสบนภาษีประชาชนในวันสภาล่มซ้ำซาก พระเจ้าเอ้ยเรื่องนี้ อันนี้อันนี้อ่านแล้วโง่ไปเลย สภาล่มประเดิมเปิดประชุมวันแรกวิ รัฐบาลบอกเพื่อไทยก้าวไกลไม่แสดงตนเอ้าไปเกี่ยวอะไรเขาอ่ะ ตรงนี้แหละครับ ผมบอกให้ท่านทราบนะฮะ ปัจจัยที่สภาล่มวันนี้ตั้งแต่วันที่สามเนี่ย จริงๆไม่ใช่ล่มวันที่สามนะครับล่มสามวันเลยครับ แต่วันที่สามเนี่ยเป็นวันแรก เหตุผลที่มีปัจจัยหลักปัจจัยหลักคือ สายธรรมนัส เขากำลังส่งสัญญาณให้ประยุทธ์รู้ว่า มึงยังอ้ำอึ้งอยู่เนี่ยนะ จะต้องเจออย่างนี้ ที่ผมบอกกับท่านแล้วว่าความขัดแย้งในพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเกิดจากไอ้ตัวไอ้ยุทธประยุทธ์เนี่ย มัน มันไม่เหมาะที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี มันยึดอำนาจมาใช้อำนาจมามันเชื่อว่าในอำนาจเผด็จการเนี่ย อำนาจทหารเนี่ยบีบได้หมด ทีนี้ไอ้นี่คือบาปกรรมที่นายประยุทธ์สร้างขึ้นแล้วก็กำลังส่งผลให้กับตัวเขา เขาก็เลยใช้อำนาจแบบนี้เข้าไปจัดการในสภา พอโกรธธรรมนัสปั๊บปลดเลย การปลดธรรมนัสนี่คือการผิดพลาดอย่างยิ่งทีนี้พอผิดพลาดเสร็จไม่ยอมรับผิด ก็ยังดังดึงดันไม่ให้ความสำคัญกับนายร้อยคนนี้ มันถือว่ามันเป็นนายพลเอกมันถือมันยึดอำนาจมามันมันเป็นคนถืออำนาจเอง ดังนั้นมันจะจัดการยังไงก็ได้เนี่ย แต่วันนี้ธรรมนัสมันกุมเสียงข้างมากในพรรคนะ แล้วมันทำไมไม่หักซะเลยอ่ะยังเกรงใจป้อมอยู่ป้อมยังขอร้องป้อมก็เลยกลายเป็นพยายามทำตัวเป็นกาว กาวตาช้างเน่า <laughs> ตาช้างเน่าคือมันไม่เหนียวแล้วแต่พยายามเกาะไปก่อน สถานการณ์มันยังยังไม่อำนวยมาก ธรรมนัสก็เลย ไม่ไม่เชื่อป้อมก็ไม่ได้ นะครับ แต่ถ้าเชื่ออย่างเดียวประยุทธ์ก็ไม่รู้ตัว ความแค้นมันยังมีอยู่ ประยุทธ์ก็ไม่ยอมที่จะปรับครม.ตำแหน่งว่างสองรัฐมนตรีที่ปลดเขาอยู่ ก็ไม่กล้าที่จะเอาไปเลย แต่พยายามจะบอกเป็นโควต้าของนายประยุทธ์เอง วันนี้ก็เลยอ้ำอึ้งกันสองฝั่งอยู่เงี้ย ความ ความขัดแย้งและความไร้เดียงสาของประยุทธ์นี่เองนะครับกำลังเจอปัญหาในระบบรัฐสภาแล้ว นี่คือปัจจัยหลักเลย อีกปัจจัยหนึ่งในวันแรก เกิดจากศาลตัดสินให้ประธานวิปพรรค ทำหน้าที่ คือคุณวิรัต ดังนั้นการคุมเสียงก็ยุ่งยากขึ้นมา ดังนั้นสองปัจจัยหลักปัจจัยสองปัจจัยปัจจัยหลักคือเรื่องของวัดกำลังกันตลอดเวลาแล้วตอนนี้ ก็เลยล่ม ประมาณเปิดประชุม ถึงห้าโมงเย็นก็เลยนับองค์ประชุมเจ๊งเลยครับ จบ พอรุ่งขึ้น เออขอโทษวันแรกวันที่สามถึงวันถึงสี่โมงล่มเลย พอวันรุ่งขึ้นวันที่สี่เอาอีกแล้ว เสียงไม่พออีกแล้วครับ แต่เสียงไม่พอเนี่ย ปรากฏว่า พยายามจะประนีประนอมกันตลอดเวลา ฝ่ายวิปรัฐบาล ที่คนใหม่ก็เข้ามายังต่อเชื่อมไม่ได้เนี่ย ก็พยายามที่จะมาเคลียร์กัน แต่ทีนี้มันเป็นเรื่องของ เอ่อสถานการณ์ไม่ดีอึมครึมอึมครึมมาทั้งวันตั้งแต่วันที่สามแล้ว วันที่สี่ในชวนเห็นท่าไม่ดีปิดเลยครับปิดตอนห้าโมงเห็นท่าไม่ไหวแล้ว ถ้าอยู่ต่อนับฝ่ายค้านนับองค์แน่ ก็เลยปิด วันที่สี่เห็นไหมจะล่มอีกนะ วันที่ห้านี่ประชุมพิเศษธรรมดาประชุมสองวันวันพุธกับพฤหัสแต่ประชุม เขาเลยเพิ่มวันศุกร์อีกวันหนึ่ง วันที่ศุกร์วันศุกร์ที่ห้าก็จะล่มครับ นี่จากข่าวภายในของเราเลยนะจากสภานะ นั่นก็คือ เราทำไมอยู่ได้อะ นี่ข่าวภายในเลยคือ ธรรมนัสเนี่ยมาขอ มาขอฝ่ายรัฐเออมาขอฝ่ายค้านมาคุยกับ คนของพรรคเพื่อไทย บอกว่าขอสักวันนะว่ารักษาหน้ากันหน่อย ดังนั้นเกมตรงนี้ครับ จริงๆแล้ววันศุกร์ก็ล่มครับ แต่ว่า เลขาพรรค เพื่อไทยเนี่ย เมื่อเขาเลขาต่อเลขาคุยกันก็เลยมาคุยกับ แกนนำในพรรค ก็เลยเปิดโอกาสเนื่องจากมันเป็นกฎหมาย เอ่อ กฎหมายวาระสอง แปรยติ ก็เลย พยายามประนีประนอมว่าไม่ต้องโหวตบางอย่างก็ผ่านไปเลยไม่ใช่เรื่องใหญ่ ก็เลยก้อมกล้อมแก้มแก้มผ่านไปสำหรับวัน วันศุกร์ครับ สำหรับวันศุกร์ ก็ผ่านไปได้ที่ผมบอกกับท่านตรงนี้ เพื่อให้เห็นแก่นของปัญหาวิกฤต ที่ไม่เพียงแต่เรื่องความขัดแย้งระหว่าง ประยุทธ์กับธรรมนัสแต่ความขัดแย้งกับประยุทธ์กับธรรมนัสเนี่ยมันมีผลมาจากไอ้ระบบเผด็จการที่ไอ้ยุทธมันกุมอำนาจอย่างเดียวแล้วใครก็ต้องทำตามมัน แต่ที่ เรื่องนี้ผมอธิบายไปให้ท่านทราบหลายทีแล้วนะครับคุยกันหลายทีแล้วไม่ไม่ต้องมาย้อนพูดใหม่ แต่ให้เห็นว่าผลจากอันเนี้ย มันยังแก้ไม่ตกและสรุปได้แล้วว่ายากแล้วล่ะ ยากที่จะประนีประนอมได้แล้วใน ในในรัฐบาล ในพรรคแกนนำ คือพรรคพลังประชารัฐก็ต้องทนดูกันอย่างนี้ต่อไปนะครับโอเค เรามาดู เหตุการณ์ต่อไปนิดหนึ่ง คือเรื่อง ปกติผมจะไม่เอาข่าวอาชญากรรมมาคุยกับท่านนะครับ โดยเฉพาะเป็นข่าวอาชญากรรมที่ไม่เกี่ยวกับการเมือง ในเชิงสถานการณ์หรือ เรื่องราวที่จะบอกเหตุการณ์ทางการเมืองเนี่ย ผมก็จะไม่มาคุย ปรากฏนี่มันมีข่าวเกิดขึ้น เอ่อ เกิดขึ้นที่พัทยา แก๊งมาเฟีย นี่เป็นข่าวผู้จัดการนะครับ ตำรวจเข้าไปจับแก๊งมาเฟียที่พัทยา เป็นมาเฟียจีนเขาเรียกมาเฟีย ลีโอ คือวันนี้ พอไปเข้าไปจับ ก็เกิดยิงสู้กัน ปรากฏตำรวจถูกยิงบาดเจ็บเลยครับ หนังสือพิมพ์ผู้จัดการบอกเจาะปมลึกลีโอหนุ่มจีนยิงไม่ยั้งขณะตำรวจบุก บ้านหรูในพัทยาเหตุแค้นฝังหุ่น ถูกคนมีสีรีดเงินสิบแปดล้านอันที่เขาว่าข่าวรายละเอียดผมอาจจะไม่พูดมาก แต่สิ่งที่ผมจะให้ท่านดูคือ นี่คือข่าวเมื่อวันที่ยี่สิบพฤษภานะผู้จัดการข่าววันที่ยี่สิบห้า มันเป็นข่าวเก่านะครับข่าวพฤษภาเริ่มต้นเนี่ย แต่ทำไมผมต้องเอามาพูดเนี่ย เดี๋ยวท่านจะเห็นว่า สิ่งที่ผมนำมาเสนอท่านนั่นก็คือ ศาลเนี่ยมันเอียงกระเท่เล่ ศาลมัน เป็นศาลตามสั่งของวังสั่ง ความรุนแรงอย่างนี้ท่านดูนะบ้านใหญ่อย่างนี้นะครับบ้านเศรษฐีนะมาเฟียนี่ มาเฟียจีนนี่ ตำรวจบุกเข้าไป ถูกยิง จนกระทั่งตำรวจบาดเจ็บสาหัส เหตุนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเก้าพฤษภาคม ผมให้ท่านผมอ่านให้ท่านหน่อยนะ ท่านจะได้เห็นว่า เออแล้วอย่างนี้มันให้ประกันตัวได้เว้ย ทีเด็กนักเรียนนักศึกษานี่ไม่ได้ไปยิงใครเลยครับ ชูสามนิ้วอย่างเดียว เรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ซึ่งก็ปัญหามันก็มีอยู่จริง ปรากฏว่าถูกจับแล้วจับอีกยัดข้อหานั่นยัดข้อหานี่ว่าด้วยภาวะกฎหมายฉุกเฉินนั่นนี่แล้วไม่ให้ประกันตัว เอาแล้วไอ้ไอ้มาเฟียนี่ทำไมประกันตัวได้ แล้วไม่ใช่ประกันตัวธรรมดานะ ผมให้ท่านดูก่อนว่าความรุนแรงมันขนาดไหน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเก้าพฤษภาคมตำรวจชุดปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติภาคสอง ได้นำหมายค้นศาลจังหวัดพัทยาที่สามหกสิบสี่ทับสองห้าหกสี่ เดินทางไปยังบ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งสาม ทับเจ็ดสิบหก หมู่เก้า ตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี หลังสืบทราบว่ามีกลุ่มชาวจีนเข้ามาพักอาศัยและมีพฤติกรรมอันเป็นเหตุ น่าสงสัยเรื่องการเข้ามาทำมาหากินในประเทศไทยจนร่ำรวยผิดปกติ แต่ขณะที่เจ้าหน้าที่นำหมายค้นเข้าไปภายในบ้านกลับถูกนายจางหยาง อายุสามสิบห้าปี รู้จักกันในแวดวงมาเฟียว่าชื่อลีโอ ได้ใช้ปืนขนาด เก้า มอมอ ยี่ห้อกล็อก ยิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจหลายนัด จนทำให้ร้อยตำรวจเอกพันเทพศรีบุญนาค รองสารวัตร เมืองพัทยาถูกกระสุนปืนเข้าที่หน้าอกไหล่หน้าท้องสามนัดได้รับบาดเจ็บสาหัส เป็นไงครับ แต่ปรากฏว่า ถูกจับแล้วครั้งแรกไม่ให้ประกันตัว แต่สักพักหนึ่งให้ประกันตัวได้ แต่มีเงื่อนไขบังคับว่าห้ามออกนอกประเทศ แล้วอยู่มาอีกพักหนึ่งศาลถอนให้อีกครับ บอกออกนอกประเทศได้แล้วมารายงานตัวกันแล้วกันไม่เป็นไร ยี่ยิงตำรวจบาดเจ็บสาหัสนะ เป็นอาชญากรโดยตรงนะ เป็นคดีอาญาโดยตรงนะ ถามหน่อยว่าอย่างนี้ ศาล ให้ประกันตัวได้แล้วสุดท้ายถอนคำสั่งให้ออกนอกประเทศได้ แล้วไอ้เจ้านี่ก็ออกนอกประเทศหนีไปเรียบร้อยเลยครับ เป็นยังไงครับ ทรัพย์ก็ไม่ยึดเขาด้วยนะ เพราะถอนถอนถอนการอายัดหมดเลย อย่างนี้ ศาลทุจริตไหม อย่างนี้เมื่อมาเปรียบเทียบกับคดีเยาวชนเนี่ย เขาไม่ได้ไปยิงใครไม่ได้ไปฆ่าใคร เขาเป็นเด็ก เขาชูสามนิ้วเขาเสนอเรียกร้องประชาธิปไตยเนี่ย ทำไมจับเขา ขังขังลืมไม่ให้ประกันฮะผมถามหน่อย ดังนั้นไอ้ข้อสมมติฐานที่บอกได้รับคำสั่งจากเบื้องบน สั่งการมาที่ศาลแล้วศาลก็รับใช้อย่างเดียว โดยไม่ต้องดูหลักนิติธรรมเลยเนี่ย เป็นยังไงครับ เมื่อมาเปรียบเทียบกับคดีนี้มันใช่ไหมใช่เลยครับ ที่ผมพูดได้ยืนยันด้วยข่าวล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ห้าเมื่อวานนี้ ตำรวจยันมาเฟียลีโอออกนอกประเทศได้เป็นตามเป็นไปตามคำสั่งศาลครับเป็นยังไงครับ นี่เรายังจะนับถืออะไรกันอีกเนี่ย เรื่องอย่างนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรก ผมมีชีวิตทนายเนี่ย ผมได้ เห็นเหตุการณ์คดีอาญาปกติอย่างเนี้ย ร้ายแรงร้ายแรง แล้วก็ให้ประกันตัวได้คดียาเสพติดใหญ่คดีใหญ่ๆเลยเนี่ยนะครับ จับหลักฐานได้เต็มที่ ศาลก็ยังให้ประกันครับ ท่านเห็นหรือยังครับ ว่านี่คือสองมาตรฐานจริงๆนี่คือการหาผลประโยชน์นี่คือหาผลประโยชน์ในหมู่พวกศาลทั้งหลาย ศาลดีๆก็มีครับแต่นี่ก็กินกันอย่างนี้แล้วก็ไม่ไม่ผมอยากจะดูหน่อยว่าศาลที่ปล่อยให้ปล่อยเนี่ย จะถูกลงโทษไหมอ้าว แต่ศาลที่ ไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย สั่งขังหรือไม่ให้ประกันตัวเด็ก เด็กนักเรียนนักศึกษาเนี่ยไอ้พวกนี้กลับได้ดี วันนี้ <coughs> เป็นการยืนยันแน่นอนนะครับ พลตำรวจตรีอาชยน ชี้แจงเองเลยครับ ก็ทำไงได้ก็ศาลมันสั่งมางี้ ชี้แจงกรณีการเดินทางออกนอกประเทศ ของนายลีโอนี้ว่า ผู้ต้องหาถูกดำเนินคดีอาญาแต่ได้รับการประกันตัวชั่วคราว โดยมีเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศ ในเบื้องต้น แต่เนื่องจากผู้ต้องหาถูกถอนวีซ่าทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจึงควบคุมตัวไว้ต่อมา ได้ยื่นขอทนายได้ยื่นขอศาลขอให้เพิกถอนเงื่อนไข การเดินทางออกนอกประเทศ เออศาลให้ครับ <laughs> ศาลได้มีคำสั่งเพิกถอนทำตามทำให้ผู้ต้องหาสามารถเดินทางออกนอกประเทศได้ โดยศาลบอกว่าแต่ต้องมารายงานตัวนะตามกำหนดเวลาทุกๆเดือน แต่ผู้ต้องหาไม่มารายงานตัวแล้วจึงถูกริบเงินประกันหนึ่งล้านบาท หลังจากนี้หากผู้ต้องหาไม่มาฟังคำสั่งศาลก็จะ มีขั้นตอนการติดตามตามกฎหมายต่อไปก็ว่าไม่ไปติดตามที่ไหน ออกไปนอกประเทศเรียบร้อยแล้ว ผมเอาเรื่องนี้มาเปรียบเทียบกับเหตุการณ์ลูกหลานของเรา นะครับ ที่เขา ไม่ได้เป็นอาชญากรเลยยังเรียนหนังสืออยู่เขาเสียสละ เขาต้องการเห็นบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตย นี่ครับ ครูบาอาจารย์ก็มาแสดงตัวมาประกันตัว เอาเครดิตของอาจารย์ประกันว่าไม่หนีและเด็กพวกนี้ไม่หนีแน่นอน เพราะเขาจะสู้เพื่อประชาธิปไตยต่อไป แสดงให้เห็นชัดเจนว่าศาลนี่ไม่เป็น ไม่เป็นธรรมแล้ว ชัดเจน ถ้าพูดเฉพาะคดี ของเด็กนักศึกษาอย่างเดียวอาจจะมองไม่เห็นแต่พอเอาคดีอาญาร้ายแรงต่างๆมาประกบใช่เลยครับ ก็เหมือนกับ เจ้าของบ่อนทั้งหลาย ถูกจับศาลก็ให้ประกันตัวครับ ไอ้นี่อาชญากรข้ามชาติก็ให้ประกันตัวแล้วก็หนีได้ปล่อยได้หมด นี่คือ ตัวอย่างที่เห็นชัดที่สุด ของระบบเผด็จการ โดยเฉพาะวันนี้ วังควบคุมทั้งหมด ก็เป็นอย่างนี้ เอานะฮะ <coughs> คำถาม ท่านเชื่อหรือไม่ ว่าไทยมีมาเฟียพระ <laughs> โหวตเลยนะครับ ปิดรายการแล้ว แล้วก็ผมจะไปรายงานให้ท่านทราบ เป็นทางการอีกทีหนึ่งก็คือ ใน วันจันทร์นะฮะสำหรับวันนี้ กราบขอบคุณทุกท่านครับแล้วพบกันใหม่วันจันทร์ครับสวัสดีครับ